คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับก็เป็นเลขเด็ดจากสำนักเสือตกถังพลังเงินดีมีโชคแล้วก็สำนักของอาจารย์บ้านไผ่ เมืองพลงวด สิบหก กุมภาพันธ์ หกสี่ ครับเราไปดูสำนักแรกกันเลยครับท่านผู้ชมครับก็เป็นของอาจารย์บ้านไผ่ เมืองพลมากันแล้วครับ สิบหกทับสองทับหกสี่ ของอาจารย์บ้านไผ่ เมืองพลก็ให้เลขชุดสองตัวมาทั้งหมดแปดชุดนะครับมี หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สี่ ห้า สาม ห้า สี่ หก สาม หก สี่ ครับจัดบนลงล่างกันได้เลยนะครับกับหน้ากับหลังกันพลาดได้นะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณอาจารย์บ้านไผ่ เมืองพลมากๆนะครับต่อมาครับเรามาดูสำนักเสือตกถังพลังเงินดีมีโชคงวดประจำวันอังคารที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับก็ให้เลขเด่นเลขรองมาครับเลขเด่นก็เป็นเลขหนึ่งเลขรองเป็นเลขสามและชุดสามตัวเต็งโต๊ดนะครับมีทั้งหมดทั้งมวลแปดชุดนะครับได้แก่ชุด เก้า หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก หก สาม หนึ่ง ห้า สาม สอง สอง สาม ห้า สี่ สาม หก ครับชุดสองตัวบนล่าง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม หก ศูนย์ สาม ระวังเบิ้ล หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม ครับ เสือตกถังพลังเงินดีมีโชคครับท่านผู้ชมก็ชอบชุดสามตัวก็เต็งโต๊ดได้นะครับชุดสองตัวบนล่างกลับหน้ากลับหลังกันได้นะครับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ